ห้าร้อยเจ็ดสิบสองล้าน ถ้าสรรพากรเรียกเก็บห้าร้อยเจ็ดสิบสองล้านภาษีที่ต้องชำระ
ให้นายสุเทพเทือกสุบรรณมีความคิดเช่นนี้แล้วพูดออก
ถามว่าเงินต้นจะเป็นเท่าไหร่ เงินในบัญชีจะเป็นจำนวนเท่าไหร่
เช่นนี้
ดังนั้นเนี่ยการสู้แล้วรวยของ สามเกอเนี่ย นะครับโดยเฉพาะ เกอปัจจุบันที่ยังออกมาเคลื่อนไหว แล้วก็คือนายณัฐวุฒิ
ขอประกาศจากเวทีนี้ ให้พี่น้องเสื้อแดงทั้งแผ่นดินทั่วประเทศเตรียมตัวขั้นสูงสุด
เราจะเปลี่ยนแปลงโดยอำนาจสูงสุดคืออำนาจอธิปไตยของประชาชนเท่านั้น
แจ้งความดำเนินคดีกับนายณัฐวุฒิ ในกรณีที่นะครับออกมา ชักจวงชักจูงชักชวนพี่น้อง มวลชนให้มาก่อความวุ่นวายเดือดร้อน พร้อมกันนั้นนะครับในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งหกใช่ไหมฮะ ในเรื่องของนะครับการสร้างความ วุ่นวายและการคิดล้มล้างการปกครองในบ้านเมืองด้วยเกี่ยวกับความมั่นคง ตรงจุดนี้ ก็จะดำเนินคดีในมาตรานี้ด้วย และมาวันที่สิบห้าจนยาวมาถึงวันที่สิบห้าที่มีความรุนแรงวุ่นวายเนี่ยในบ้านเมืองที่ดินแดงเนี่ย ถามว่านายณัฐวุฒิใสยเกื้อเอาเงินมาจากไหนเอาเงินมาจากนายทุนคนไหนยังเป็นนายทุนคนเดิมจากแดนไกลหรือไม่
ไอ้น้องเอ้ย สมัยก่อนพี่เต้นก็ลุยอย่างพวกน้องนี่แหละวะ ประยุทธ์จันทร์โอชาต่างหากและวันนี้เราชนะแล้ว